Sony Xperia 1 Mark 6 หลุดราคาที่ไต้หวันราวๆ 45,000 บาท ถูกกว่ารุ่นที่แล้วเล็กน้อยนะครับจ่อเปิดตัวในวันที่ 17 เดือนนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Sony Xperia 1 Mark 6 กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ยิ่งใกล้วันเปิดตัวเนี่ยข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยก็จะทยอยหลุดออกมาให้เราได้รับชมกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาสเปคจะประมาณไหนนะครับ แหล่งข่าวท่านหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นได้มีการเปิดเผยถึงโทรศัพท์มือถือ Sony Xperia 1 Mark 6 ว่าจะมีราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ราวๆที่ประเทศไต้หวันนะครับ 39,900 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 45,000 บาท ส่วน Xperia 1 Mark 5 ตอนเปิดตัวครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ 10,000 ขออภัย 41,990 ดอลลาร์ไต้หวันหรือประมาณ 48,000 บาทนะครับ ก็นับว่าราคาเนี่ยถูกลงเล็กน้อย 3,000 4,000 อะไรทำนองนั้น
A view that inspires me.
อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีการการันตีในเรื่องของราคาของตัวโทรศัพท์มือ ถือรุ่นนี้ในประเทศอื่นแต่อย่างใดนะครับ
Creativity only I can express.
เพราะว่าไม่มีการผันผวนในเรื่องของประเทศนี้ภาษีเยอะ ประเทศนี้ภาษีน้อยเนอะราคามันก็คงไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับ
And that moves hearts.
จากข้อมูล ล่าสุดนะครับ
For my creative
เชื่อว่า Xperia 1 Mark 4 นั้นจะมีเอกลักษณ์ก็คือหน้าจอ 4K นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนความละเอียด ขั้นต่ำแทนด้วย
A view that inspires me.
รวมถึงมีการเปลี่ยนอัตราส่วนหน้าจอใหม่นะครับให้กว้างขึ้นกว่าเดิม ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 3 RAM 16 GB สูงสุด
Creativity only I can express.
และชุดกล้องหลังสเปคก็คือจัดเต็ม แบบเดียวกับ Xperia 1 Mark 5 นั่นแหละ
And that moves hearts.
แต่มีการเพิ่ม AI เข้ามานะครับทำให้การทำงานเนี่ยดีมากยิ่ง ขึ้น
For my creative passion.
เดี๋ยวเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ
Xperia 1.
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย